แบบฝึกอ่านคำชื่อแมลง ให้นักเรียนดูคำใต้ภาพแล้วออกเสียงตามครูนะคะ มด อีกครั้งค่ะ มด
ยุง อีกครั้งค่ะ ยุง แมลง อีกครั้งค่ะ แมลง ร่าน อีกครั้งค่ะ ร่าน
เหา
อีกครั้งค่ะ
เหา
ภุมระ อ่านอีกครั้งค่ะ ภุมระ แมลงปอ อ่านอีกครั้งค่ะ แมลงปอ แมงมุม อ่านอีกครั้งค่ะ แมงมุม เต่าทอง อ่านอีกครั้งค่ะ เต่าทอง แมลงวัน อ่านอีกครั้งค่ะ แมลงวัน ผีเสื้อ อ่านอีกครั้งค่ะ ผีเสื้อ แมลงสาบ อ่านอีกครั้งค่ะ แมลงสาบ แมงป่อง อ่านอีกครั้งค่ะ แมงป่อง ไร อ่านอีกครั้งค่ะ ไร แตน อ่านอีกครั้งค่ะ แตน ภมร อ่านอีกครั้งค่ะ ภมร
อย่าลืมฝึกอ่านบ่อยๆนะเด็กๆจะได้อ่านคล่องอ่านเก่ง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ